อ๋อ อ๋อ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  ไม่ทันไรเหี้ย
โอ้มึงเป็นสวะ
โค้ง
ไอ้นางโง่
ด่ากันแล้ว พวกมึงจะด่ากันทำไม
โอ้อยากเจอแรงคอนตบว่ะมีว่า
มีดิ
โอ้สกินบ้านนอกอีกเหมือนอ่ะ
ก็โหดนะครับก็โหดนะครับก็1,200
<laughs> ขิงกันจังๆเลยนะ ขิงกันจังเลยนะพวกมึงเนี่ย โอเคครับก็ครับ โอเคครับก็ โอเคครับก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ในเกม ROV ซึ่งผมก็ได้สุ่มทีมมานะครับแล้วก็
ไอ้คุยเหี้ยแรงกระจอก
พ่อมึงไอ้ควาย
คอนเคป
<laughs> ด่ากันยับแล้วครับผมตอนนี้ อันนี้ผมไม่ได้
โหดแล้วนะน้องๆ
จัดจากนะครับ อันนี้ผมสุ่มมา
เฮ้ยทำไมฟังมันเอาฟาร์มาสามเลยวะ
มันพูดอะไรกันวะ
มันเอามาให้มึงถามไอ้โง่
โอเคครับเอาเป็นว่าไม่ต้องกวางผมพูดหรอก
มันเป็นคุยอะไรควาย
กวางพวกมันก็
โง่
มึงมาสวะไอ้โง่
โอเคนะครับ ไม่ต้องกวางผมพูดนะ
ไอ้เหี้ยสมองขี้เลื่อย
กวางพวกมันพูดกันดีกว่า
แพ้กูอย่าพูดมากไอ้กระจอก
กูก็แค่นั้นแหละไอ้ควายก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอก
ก็มาแก้ก็มาแก้ก็มาแก้ไอ้โง่
แล้วเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวค่อยแก้เออก็มาดิไอ้ควายเขาไม่แค่เก็บสตินี้แต่ไปกูเจ้าเหี้ยอะไรหรอไอ้โง่
ก็ไก่อ่ะปัญญาได้นะป่ะ
โอเคนะครับก็สรุปว่ากวางพวกมันพูดกันดีกว่า
แหวแล้วแหว
ไม่ต้องกวางผม
แหวอะไรไอ้ควาย
ไม่ต้องกวางผมพูดหรอก
มันด่านิดอ่ะ โอ้ไปด่าเตี้ยไหมอ่ะ
แหวไอ้หน้า มันลาวโซ่ไอ้สัตว์
ไม่ได้ตีกูไหม เฮ้ยมันตีแรงยังวะมันโปรแล้วมันโปรแล้วโปรแล้วจะโปรกันไปแล้ว
Keep an eye on our
ใครขโมยป๊อปป้า มันต้องเดินมาแน่นอนนะเอ๊ะ
มันด่ากันยับเลย
อ้าวเรียบร้อยครับอ้าว
First blood.
เนี่ยทำได้ป่ะไอ้โง่ไอ้โง่ต่อ
โอ้ยควาย
มันว่าทำไรป่าพวกโง่เลยมั้ง
คือเขาได้คิวอะตัวเองไม่ได้คิวอะไอ้โง่
โอ้กูช่วยเฉย
วะ
มันไปว่าร้อนมาแต่ไหนวะ
โอ้ยไก่ไม่พูดมากว่ะ
ไอ้โจ๊กเกอร์มันแย่งความเหรอวะ ไม่คุยอะไรไอ้โง่ มึงนี่มันโง่
ไม่เกี่ยวที่อะไรเลย
เข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาดูแล้วนะ
Enemy has been defeated.
โอ้ล้าเขาอีก
Double kill.
ไม่ได้มึงไม่ได้กูมึงตายนะไม่ได้กู
เก่งจังวะ
ชาวบ้าน
มึงตายนะกูบอกเลย
เขาเลยรูนจริงๆ
มันเป็นควาย
แบบน้ำไปไหม
มานี่เตี้ย ไม่เอา
เอาไปด่าไอ้เตี้ยอีกเอานิสัยไม่ดีเลยว่ะคนอย่างเงี้ยคบไม่ได้คบไม่ได้
ป่วยอะไรอ่ะ
อย่างนี้คบไม่ได้คนนี้คบไม่ได้คบไม่ได้
ด่ากันยับ
เหี้ยอะไรอ่ะไอ้ปลาก็มาดิก็มาริ
โอ
ก็มาดิ
้
โอ้ยเอา
ก็มาดิ
ไม่ตายวะ ทำไมควายมันไม่ตายวะฮะ
โอ้ ดู โอ้พอเรียนนอนหนึ่งมันจะไปตายได้ไงอะไรมาขับ
อุ้ย
รีบๆจบรีบๆจบรีลาว่ะ ทำมาเป็นลีลาดิ อย่าทำมาเป็นไขสื่อได้ปะที่ไม่ชอบอ่ะ ดูดิคาเฟนี่มีปัญญาป่ะ
เอาหมดอะไอ้ควาย
เอ้ยมึงไม่ยิงมันวะ เนี่ยดอกโอ้โหรัดโอ้ตายกูไม่ช่วยหรอกมึงโอ้โห
พี่เกือบตายแล้วอะ
ทำไมเอาคาเฟนี่มาตายวะ
เอ้ามึงอยู่บนเนาะ
แหกตาดูดิโง่
กูเห็นควายขึ้นมาบนไงกูก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้ดูอะไรเงี้ยแบบพวกเขาว่ากระจอกอะไรเงี้ยกูเลยแบบไม่ค่อยได้แบบสังเกตอะอะไรเงี้ยไงเออ
โอ้ เอาปากดีเกินก็ไม่ได้ตายอ่ะ
เออ ก็ไม่ตายอะเออทำไมหรอ
โอ้ร้านเขาแย่โอ้โห
เฮ้ยทำไมมัน
นิสัย
ว่าเบือดลาด
คุยอะไรอะแล้วไม่คุยอะไร
มันคาเฟนี่มันโดนล้วงแน่มันโดนล้วงแน่นั่นแหละล้วงมาเลยนั่นแหละล้วงมัน
เราจะใต้นะ
ไม่ตายไม่ตาย โอ้
อุ้ยกูตายกูตาย
อะไร
โง่ โอ้ตายตัวแรกโอ้
มึงมันควายเหี้ยเอ็มโอ้
โอ้
กูไม่ได้ตายตัวแรกไอ้โง่
มึงเป็นอะไรกันพวกมึงเป็นอะไรกัน
มึงตายตัวแรกโง่
เขาแล้วค่ายแลนดอร์ได้ป่ะมึง solo queue แอลนดอร์ได้ป่ะไอ้ควายโอ้ solo queue ไม่ได้ กระจอกอย่างวะไอ้เอ็มโอ้พุ่มดอกไม้ก็ไม่โดนสว่างอย่างวะไอ้เหี้ย โอ้อะไรครับเนี่ยแค่ carry ตัวเดียวยังเอาไม่ได้อะครับโอ้โหทำไมมันกระจอกขนาดนี้วะไม่คิดว่าจะกระจอกขนาดนี้เลยเนี่ย
กูให้อลิซ่ากูให้อลิซ่าเฉยๆกูให้อลิซ่าเฉยๆ
ควายโอ้มันโง่อะ
กูไอ้อาริก้าเฉยเลย
โง่เกิน
โคตรปั่นเลย
เป็นอีกก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก
อยากโดนลูกว่ะ
เนี่ยโดนล้วงตายแน่ตายมึงตาย โอ้ยิงบอทมาเถอะ
โอ้ย บอดวาซาน
ว่าท่านที่จะตีนกูแต่ว่าท่านหน้ามึงสัตว์
ไม่แอมไอ้ตัด มึงมันโง่ไอ้เหี้ย
หน้า เหี้ยโป้ไอ้ควาย
<laughs> มึงเป็นคุยอะไรไอ้ควายมึงมาสว่างจอก
มึงอย่าพูดมากไอ้กระจอกเอ้ย
สว่างไอ้วีนไอ้สัสก็ไม่เคยเก็บส้นตีนอะไรหรอกครับกูแบกอ่ะ โอ้อะไรวะท้ายสองเกี้ยวอ่ะโอ้ทำไมมันใช่จังวะฮะ
กูในป้อมไงกูในป้อมไงโอ้มึงอย่ามาเป็นหลอกจ้อง
ฝีมือตกอะเนี่ยเราอ่ะฝีมือตกอะเนี่ย
ยิงมาหนึ่งกับกูไอ้ไก่
Has been defeated.
An ally has been defeated.
ไม่รู้ไม่รู้
มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูที่ไอ้ไก่อย่าพูดมากไอ้ไก่
ก็มาดิควาย ไม่เกี่ยวตีแต่หรอก
รีบๆจบ รีบมารีบมารีบมารีบ
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ยเรียกว่าถ้าสปิดไป
มึงมันกระจอกเกินไปอ่ะ
You have been defeated.
เนี่ยตายโดนมึงตายแน่มึงตายมึงตาย
ไอ้เปิดได้ไหม
อะไรหรอ
โอ้พุ่งไป ยิงมันเลย
อะไรหรออะไรหรอ
Your team has destroyed a
ของเหี้ยอะไรสัตว์
อู้ไม่น่ากดไลค์
tower.
อุ้ยตายตายเยี่ยกูตายแหละ
โอ้โหโคตรโง่อ่ะ
โอ้ยควายหัวแค่ตายสองกูไม่ได้แบบ สองแบบใกล้ๆอะไรเงี้ยเอ้ยโง่
อะไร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 กูก็ไม่ได้ตายสองกูก็ตายสอง
รักจริงไอ้วันนี้
อู้ค่าเจ็ดไงสัตว์มึงข้าวไล่สามโอ้ยังไม่ต้องครึ่งกูเลย
มึงมัน carry ไง
โอ้ไม่เกี่ยวหรอกออฟเลนมันต้องโหดกว่าโอ้ดูดีดูดีดูดีทำอะไรมันหิวคิวอะครับ
ในป้อมไงโอ้พูดมากเลย
หิวคิวอะน้องๆ
<laughs> อยู่คิวอ่ะน้องๆ
แทงกูอย่าพูดมากโง่
ฮะมันไหนอยู่คิวอ่ะน้อง
ไอ้ควายหิวคิวแหละ
โอ้ไงแต่
ไม่อย่างเหี้ย หิวคิวไอ้สัตว์
พ่อไงต้นตีนนี่เยี่ยกากพูดมาก เหี้ยอะไร
Your team has destroyed a tower.
พ่อมึงอะ
ๆผมร่อนปลอมเลย
พวกมึงเป็นยาอ่อนแล้วป่ะ
<laughs> เหมือนว่าเราอะ
โวยอะไรไอ้ควาย
แต่มึงตายมึงตายมึงตายก็เหลือไอ้โง่โอ้โห
ว่า โอ้ยเหี้ยดอกมันโหดจังวะ
โอ้ หนึ่งหนึ่งยังแพ้อ่ะโอ้โห
เหี้ยกูก็ได้ที่หนึ่งอะกูก็ได้ที่หนึ่งอะเออทำไมหรอ
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เงินมันเยอะกว่าไงเงินมันเยอะกว่าไงมึงแค่ตาดูไอ้ควาย
แค่ไม่กี่ร้อยเองโอ้โหเกินไม่ไหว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 เลย
โอ้ต้องเป็นพันในโง่
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย จะตาย
เหี้ยเลยสวะ เป็นไมกระจาย
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว ด่านะ
เนี่ยฟอร์เรนก็ทำอะไรไม่ได้อะดูดิฟอร์เรนก็แบบหนีห่างจุก
ด่าเหรอ
กูจะตาย
อะเนี่ยต้องรอกูไปคนเดียวถึงจะแบบเครียดได้หมดอะเออ
ไม่ได้หนี ยืนดูเฉยเฉย
โอ้ดีวะ
กูจะตาย
เออไปช่วยเตี้ยดิโอ้ทำไมไม่ช่วยเตี้ยวะโอ้ยแม่งเห็นแก่ตัว
กูกลับมาได้กูติ
ทำไมมันเห็นแก่ตัวงี้วะฮะ
พอมูแตกงานเลย
กูไม่คิดว่ามึงจะเป็นคนเห็นแก่ตัวนี้เลยนะเว้ย
นี่ตานแตกงานเลย
พ่อมึงไงเหี้ย
ควายมึงมันสวัสดิ์ ไอ้เหี้ยมึงมันง้อ ขอแดงนะครับ ขอแดงละกัน
อะไรนี่
เนี่ยป้าทำอะไรไม่ได้ดิ มันเอาบัฟให้เรา
น้องมันด่านะบอกนะทำอะไรไม่ได้นายยอมเหรอเราไม่ยอม
เออกูไปแล้ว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 เออป้ามันกระจอกไอ้เหี้ย
โอ้โหมาร้านกูอีกโอ้โห
คือมันโง่ไอ้ควาย
Double kill.
ร้านชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกนิสัยไม่ดีว่ะ
Triple kill.
ไอ้มึงไม่มีปัญญาฆ่าขนาดนั้นเลยเหรอกูถามจริง
เป็นควยแหละควยแหละ อุ้ยกูจะตายอ่ะ
ไก่เกินไก่เกิน
โอ้
ตายอีกแล้วโอ้กูจะได้คิวอ่ะน้องๆก็เก่งกว่าไอฟอร์เรนแบบโง่ๆอะไรเงี้ย
กูเป็นอะไรอีกอะ
Shut down.
โอ้
Your team has destroyed a tower.
ฟอร์เรนที่แบบมันกระจอกกระจอกอะแบบมันกะโลกกะโลกกะลามามาปากกระป้อง ดูมันไม่ค่อยเก่งอะไรเลยอะโอ้โหแบบ เกิน
มันก็ไม่ได้
สาว
แต่อะไรอ่ะ
เพื่อน11ตัวอะน้องๆ
ไอ้เหี้ยโอ้
ก็ 11ตัวน้อง
เรา 11ตัวนะคะ
ไม่ไปเยอะกันหรอก
เราไม่เท่าไรหรอกนะ เนี่ยถ้าไม่มีกูก็ทำอะไรกันไม่ได้เลยดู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  ต้องมีกูไงเนี่ย อ้างเดียวอ่ะอ้าง แบบเนี้ยไอ้ควาย
หาเขา แต่คุยนี้
Your team has destroyed a tower.
กับแม่ เฮ้ยกูกลับบ้านไม่ได้อะไอ้สัตว์
ว้ายตายซักไก่อย่างมึงอ่ะไม่ได้โอ้
เว้ยอะไรอะไอ้ควายก็หนียายอะครับทำไมหรอ
ๆ <laughs> โคตรปั่น
เอ้ยเอ็มไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะปรับดูดเลือดใหม่มึงเห็นปะ
เออปรับลงอ่ะ
ไม่ดีเลยสัตว์
โดน nerf มันโดน nerf มันโดน nerf
แล้วก็ไอ้พวกดาบแบบโอวีอาร์อะไรเงี้ยแบบ มันเปลี่ยนหมดเลยเอาวะเอาวะเอาวะ
เออโดน nerf หมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงยืนมองกูไอ้ควาย
อันนี้
หีแม่งเลยไอ้สัตว์ฆ่ามัน ไอ้เหี้ยนี่แม่งเหี้ย
ทำไมมึงโง่อย่างวะ ควรหัดฉลาดซะบ้าง
มันลาวว่ะไอ้สัตว์
Enemy has been defeated.
โอ้หลานเขา
Ultimate.
มึงควรฉลาดสัก นิดนึง
โอ้ยควายกูก็จะเข้าให้ก่อนนะเออกูทำให้มันเสียอันตีไงมีประโยชน์ของมึง ไอ้เหี้ยแอตติกแม่ง น่าจะตายห่า
An enemy has been
เฮ้ยเหี้ยกูจะโดนไหมนะมันอันนี้ข้าพเจ้าเข้ามาช่วยเจ้าแล้ว เออนั่นแหละ
เข้าประชิดตัว
เหี้ยดอก
โอ้หลานเขา
โอ้ย
ไว้ไว้ก็รัด
ทำไมชอบขี้ร้ายจัง
ไม่ได้ตายห้านะ ก็ไม่ได้ตายห้านะ
An enemy has been defeated.
ก็ไม่ได้ค่าแบบน้อยๆอย่างมึงอะนะแบบติดอะไรเงี้ยโอ้มันกระจอกเกินนะแค่
อาริยาอาริเนียค่าหนึ่งโอ้
ยืนมองได้ปะ
โอเคแข่งเกินแข่งเกิน
Has been defeated. Onslaught.
เอายิงจ้ะ
ไอ้เหี้ย
Shut down. Ally has been defeated.
แล้วดูฟอร์เรรู้ลำยังลำว่าวอะครับอูเก็บดอกไม้ไม่ได้สักดอกเออ
Enemy double
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วแก้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ไม่ค่อยเก่งอะไรเลย
กูไม่ได้ อยากฆ่าเฉยเลย
โอ้กริปกองตับ
คือ
กองตับกริป
ทำไมมันใจจัง
ไม่ตอบเอาวะ
เอาในทีมเราตายหมด
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวพอได้ดาบแดงกูจะยิงสองนัดแตกเลยดูเข้าไปทำไมอะครับโอ้
<laughs>
ทำไมมันได้ใกล้ขนาดนี้วะ
ดูมันเข้าไปทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
มึงก็ไม่ได้เก่งที่อะไรที่ยากจังวะ
ดูมึงไปสักมันมึงมันใกล้ไงโอ้บอกแล้วอย่าเล่นใกล้แบบ
กูไม่ได้ตายห้าตัวนะไม่ได้ตายหกอ่ะเออ
อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหคิวเยอะไงมันต้องมีแบบคนรับลบมันต้องมีบาดแผลน้อยไงครับ นี่มันโง่จริง
โอ้แอสซิสต์แค่แปดเองอ่ะโอ้รักเขาชาวบ้านชาวเมืองเขาอีก
โอ้แอสซิดเยอะไงเออขาด เนี่ยดูละ
เนี่ยโอ้โหไม่ช่วยเพื่อนอีกโอ้โหไม่ไหวเลย
ไปช่วยก็ได้ ขาด
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเจออย่างนี้ เราจะรอร้านเขาอีกเอาร้านเขาอีกเอามันร้านเขาอีก โอ้ไปร้านเขาอีกแล้วไม่ไหวเลย
ไอ้ลานวะ
โอ้ร้านชาวบ้านชาวเมืองเขาหมด
เก่งไงคนมันเก่งไงธรรมดาวะ
โอ้ร้านหมดแล้วโอ้
มันเก่งเกินไข่ไว้เหี้ยเอ้ยโคตรเก่งเลยสัตว์ ไม่มีใครเก่งเท่านี้แล้วอะ
ไก่เป็นเจ้าของเขา
แบบอะนะแบบ ทีแบบเกือบ6,000นะน้อง
<laughs> น้อง
ๆไม่จบแล้วเหรอ
ไก่เกิน ไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากเล่นกับไก่แล้วไง โอ้ร้านชาวบ้านชาวเมืองเขาไปทั่วเนี่ย
โอ้กว่าจะจบ <laughs> ล็อกกันไปหรอรอ หัวรอโคตรปัน